สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผม แต่วันนี้เราอยู่ในแมปเหมือนมันจะเป็นเกมสยองขวัญนะครับ แค่ปกก็รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ปกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะแค่ปกนี้ก็ดูไอ้นูแบบน่ากลัวแล้ว และที่ผมกล้ามาเล่นนะครับ มันมี4คนไง มีใครจะไปกับเราไหมขอสัก4ไปด้วยคนเด้ <laughs> ขอไปด้วยคน โอ้ยออกกันหมดเลยโอ้ยไม่มีใครเล่นกับผมเลย ออกออกออก ออก มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยท่านผู้ชม โอ้โหลดแล้ว โอ้มาแล้ว โอ้ยสีเขียวมาทุกตัว โอเค นี่ ที่ผมรู้อ่ะตรงเนี้ย มันคือเครื่องปั่นไฟเหรอ มันมี quest ให้เราทำด้วยวันนี้ นี่คือบ้านนูบ มีกล้องวงจรให้ติดด้วยเห็นป่ะท่านผู้ชม แต่มันจะติดยังไงวะ มันต้องมีบันไดแน่เลยเชื่อป่ะ มันถึงต้องขึ้นไปติดได้อะแต่ตอนนี้เราเข้าบ้านก่อนแล้วกัน โหมีพลังงานการวิ่งด้วยวะ ตู้จดหมายมีเลยไหม <laughs> ตู้จดหมายเหลี่ยม โอ้โหบ้านมึงจะมืดไปหรือเปล่า นี่แล้วเขาระบบดีแบบเข้าบ้านเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง มันมีไฟฉายอยู่นะ อันนี้วิทยุ โอ้
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
ไม่ทันแล้ว ขอโทษที ลืมไปว่าถ้าเปิดวิทยุมันจะพูดไม่ หยุดนะครับ
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
นี่ไฟฉาย ไฟฉายปอก แป๊ก นี่เขาก็จะมีบอกวิธีการเล่นด้วย อ๋อ เราสามารถไต่หน้าต่างได้ใช่ไหมเนี่ย ไต่หน้าต่างไปติดกล้องวงจร แล้วก็มีแบบ อ๋อ นี่เป็นปรับที่ปรับอากาศนะครับ ไอ้สีแดงๆนี่ แล้วก็มีไฟฉายอยู่ มีของให้เก็บ นี่ไงท่านผู้ชมเห็นหน้าไอ้ผีหนูปะนอกบ้านแล้วก็มีไม้ให้แปะด้วยนะครับ ไฟเราก็ต้องใช้อย่างประหยัดด้วยเลย เปิดมั่วซั่วเล่นๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหนวะ ผมก็ไม่ชินด้วย ไม่ชำนาญเลย ขอโทษที ไปเดี๋ยวหาทางขึ้นกัน ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่มันเป็นบันไดนี่ฮะ เป็นบันได เป็นบันได คิดว่ามันจะแบบดีกว่านี้ โหเพื่อนเราตอกปิดไม้แบบกลัวตายอ่ะ นี่คอมพิวเตอร์เนี่ย โอ้ยดูกล้องวงจรปิดได้ด้วยสบายแล้วท่านผู้ชมกูไม่ออกไปไหนแล้ว ผมขอไม่ออกไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะท่านผู้ชมเราจะไม่ออกไปไหนเลยก็ไม่ได้นะครับไอ้สีแดงๆมันเป็นที่ปรับอากาศเลยเนี่ยมันเป็นที่ปรับอากาศเนี่ยมันเป็นช่องแอร์เงี้ย เราอย่าให้มันหมดน่ะเฮ้ยเดี๋ยว มันใกล้จะมืดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขออ๋อนี่ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำไม่มีใครแปะไม้เลยเหรอ เปิดเก๊ะไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ไฟเปิดได้นะเนี่ย แต่อย่าเปิดเลยเปลือง เริ่มมืดแล้วนี่วะนี่ ฮึบ เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงไฟช็อต มีปัญหาแล้วพวกเรา มีปัญหา เสียงอะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำโค้ก ไฟมันเสียป่ะเมื่อกี้ ขอดูข้างนอกหน่อย เหมือนเรามาอยู่แถวชนบทเลยนะเนี่ยปิดประตูด้วย เฮ้ยเพื่อนเราออกไปว่ะ ออกไปไหมอ่ะ เปิดเปิดเปิด ตรงไหนเป็นตรงไหนไปเนี่ย โอ้ยมีตู้ให้แอบด้วยเหรอ เข้าไปแล้ว โอ้ยนี่มันรูปภาพใน Minecraft เนี่ย ผมจำได้ <coughs> ทำไมตรงนี้มันสว่างจังวะในสวิตช์ไฟอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ปิดก่อนก็ได้ มันเปลืองไฟมันเปลืองไฟ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูกล้องวงจรนะ เชิบ อ๋อมีคนดูกล้องวงจรอยู่เหรอ ขอดูด้วยคนเด ขอดูด้วยคนเด ข้างนอกบ้านยังไม่มีอะไรอ๋อนี่ไงตู้ไฟใช่ไหม ตอนนี้เที่ยงคืน12 AM ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว โอ้โหมันโคตรมืดเลย เห็นแต่ดวงดาวกับความมืดแต่ตอนนี้ ไม่เห็นอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ให้กับเราเลย นี่คือไฟอะไรอ่ะ ไฟกล้องวงจรเหรอวะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยมีเสียงแตก มีเสียงแตก เข้าตู้ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อ้าโอ้ยมันฆ่าเพื่อนเราโอ้ เอ้า คือไงอ่ะ คือเล่นแล้วตายเลยแล้วไม่มีทางรอดเลยเหรอ เฮ้ยแต่มันน่าโคตรน่ากลัวเลยอ่ะแล้วผมอยู่ชั้น2เลยนะเว้ยมันขึ้นไปยังไงอ่ะ ก็เอาเป็นว่าผมได้ฉากแบบดีๆเลยอ่ะแบบมันเก็บเพื่อนเราก่อนผมแอบตู้ก็ไม่รอดนะผมก็ไม่รู้ว่าวิธีรอดเป็นยังไงนะท่านผู้ชมใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกผมทีนะผมอาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม โคตรน่ากลัว